เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา unbox กล่องรองเท้าที่ผมเพิ่งได้ซื้อมาใหม่นะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรนะครับ ก็ก่อนที่จะไปเปิดดูนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบนอก รอบข้างๆของกล่องรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็ด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้ของ Nike นะครับ โลโก้สุดนะครับอ่า ใครที่พอจะดูออกก็จะรู้แล้วนะครับ ว่ารองเท้ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าใครเคยซื้อมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านหน้านะครับ ก็จะมีคำว่า Nike Zoom X นะครับ ฝั่งด้านข้างนะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Nike นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี ตัวเลขไว้ให้เราเขียนเวลานะครับ อ่า ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใครที่ดูมาถึง ประมาณนี้ก็ อาจจะเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่า ทำไมรองเท้าไม่มีไซส์นะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ ดู รองเท้าไม่มีไซส์นะครับ ไม่มีไซส์บอกนะครับ เออช่างมัน เดี๋ยวผม พาไปแกะกล่องดูเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ เปิดกันเลยเนาะ ปั๊บ <laughs> ทำไมกล่องรองเท้ามัน ด้านในมันมีถุงเท้าแถมมาให้ผมด้วยนะครับ โอ้ คนขายไม่ธรรมดานะครับ แถมถุงเท้ามาให้ด้วยหนึ่งคู่นะครับอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าขอบคุณไปเลยเนาะเออ อ้าว มีใบเสร็จให้ผมด้วย <laughs> ยูนิเพย์นะครับ แต่ใบเสร็จรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับ <laughs> มีตัวหนังสือจีนด้วยนะครับ <laughs> อ่ะช่างมันช่างมันอ่ะไปก่อน อ๋อไปนู่นเลย อ่า มีแถมถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นไงนี่ อ๋อ นี่ แถมถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ เก็บไว้นู่นก่อน ไป อ่ะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของเรานะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ อ่ะ เปิดไปเลยเนาะ โอ้ ก่อนเปิดเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อืม ดูซองกระดาษนะครับ ค่อนข้างที่จะ แปลกๆตานิดนึงนะครับ ถ้าใครเคยซื้อนะครับ <laughs> ช่างมันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดไปดูเลย ปั๊บ อ๋อ อ่ะ เปิดอีกด้านหนึ่งไปเลย อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเอาออกมาดูเลย อืม อ่ะ อีกข้างหนึ่งไปเลย อืม อ่ะ เฉลยเลยนะครับ ก็รองเท้ารุ่นนี้ก็จะเป็น Nike Zoom X Vaporfly Next Percent สอง นะครับ สีนี้ก็จะเป็นสี Summer นะครับ ก็เฉลยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็รองเท้าที่ผมซื้อมาแล้วก็เอามา unbox วันนี้นะครับ เป็นรองเท้า High End นะครับ สายมืดนะครับ <laughs> ก็ที่พ่อค้าแม่ค้าเขารู้กันที่เขาเรียกกันก็คือรองเท้า High End นะครับ ก็คือก๊อปเกรด A นั่นเองนะครับ ก็ด้วยความอยากรู้อยากลองนะครับ ว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ มัน ทำมา ได้สวยและได้เหมือนตัวจริงขนาดไหนนะครับ และก็อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมอยากได้และอยากมาดูนะครับว่ามันจริงเหมือนในรูปในคลิปที่ผมเคยลองไปส่องดูใน Shopee หรือเปล่านะครับ ก็คือในเรื่องของบริเวณบุของฟองน้ำตรงนี้นะครับ มันทำมาค่อนข้างที่จะดีมากแล้วนะครับ ก็คือรองเท้า Hiend ยุคแรกๆนะครับ ตรงฟองน้ำบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะทำมาตื้นนะครับ แต่เจ้าสีนี้นะครับทำมาค่อนข้างที่จะหนานะครับ ก็เลยดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าซื้อมาลองนะครับ โอ้ทำได้เหมือนของจริงมากเลยครับ ถ้าดูมุมนี้จะรู้ว่ามันทำขึ้นมาหนาแล้วนะครับนี่ไอ้ฟองน้ำที่มันบุขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ค่อนข้างที่จะหนาเหมือนของจริงไปเลยนะครับ ก็ด้วยความว่าอยากลองอยากดูอยากเห็นนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างสวยนะครับ ก็เลยลองซื้อมาดูนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากให้สนับสนุนของก๊อปของปลอมอะไรนะครับ แต่ด้วยความอยากลองอยากใส่แล้วก็ฟีลลิ่งในการใส่มันจะประมาณไหนนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็สีมันสวยด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ดู detail รายละเอียดนะครับอ๋อค่อนข้างที่จะทำมาค่อนข้างดีนะครับ นี่ ดูเนื้อผ้านะครับ อืม <laughs> ดูโฟมนะครับ โฟมก็ใครที่เคยมี Nike Zoom X นะครับ จะรู้ว่าโฟมมันจะเป็นเหมือนโฟมสองแผ่นนะครับ แล้วก็ลายของดอกโฟมนะครับ ลายโฟมมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นรอยย่นนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้เขาแค่เหมือนทำลายเส้นเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นของจริงนะครับ มันจะเป็นโฟมสองแผ่นประกบระหว่างแผ่นคาร์บอนนะครับ แต่ตัวนี้มันทำลายเส้นเฉยๆนะครับ นี่อ่ะแต่ด้วยราคาที่ไม่แพงมากผมก็เลยอยากซื้อมาลองดูเฉยๆนะครับ ก็คู่นี้นะครับผมซื้อมาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็อยากซื้อมาลองดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ซื้อมาใส่เท่ๆ งั้นๆเลยครับ ก็เดี๋ยวมาเทียบดูกับของจริงนะครับ ที่ผมมีอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือของแฟนผมนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น Next Percent แท้นะครับ อืม อันนี้ของแฟนผมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเทียบให้ดูกันเลยจะๆนะครับว่าลักษณะของโฟมมันจะประมาณไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาของแฟนไปก่อน อ่า ให้เราสังเกตดูนะครับ โฟมของ Zoom X ที่เป็นของแท้นะครับ โฟมมันจะย่นนะครับ ย่น ย่นเหมือนแบบ คนแก่นะครับเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ส้นค่อนข้างที่จะแหลมนะครับ แต่เจ้าตัว Hiend ตัวนี้นะครับ มันทำ บุตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ เหมือนของจริงเลยนะครับ ผมก็เลยโอ้มันน่าจะทำดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น Next Percent แท้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ มาดูเจ้าตัว Hiend ของเรานะครับ <laughs> ดูโฟมนะครับ มันทำค่อนข้างที่จะคล้ายๆนะครับ อืม นี่เลย เป็นไงอะครับ <laughs> ด้วยความอยากลองนะครับ มีแถมถุงผ้าให้ผมด้วย <laughs> ปกติก็จะแถมนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ มีแถมใบเสร็จให้ด้วย อ่ะเป็นไงอะแถมใบเสร็จให้ผมด้วย แล้วก็แถมถุงเท้าให้ผมด้วยนะครับ สงสัยกลัวผมไม่มีถุงเท้าใส่ แบบกะว่าเอาแบบพร้อมใช้เลย <laughs> นี่นะครับ สิ่งที่ผมอยากลองอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ บุ ฟองน้ำบริเวณส้นนะครับ ของปลอมมันทำขึ้นมาได้ดีขึ้นแล้วนะครับ เลียนแบบซะขนาดนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นของแท้นะครับ ในยุคแรกๆนะครับ ฟองน้ำตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะบางนะครับ นี่เลย เป็นไงบ้างครับ กับรองเท้า Hiend นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สนับสนุนของแท้ไปนะครับ แต่อันนี้ด้วยความอยากลองนะครับ ก็เลย <laughs> ซื้อมาลองดูเฉยๆนะครับ ฟีลลิ่งในการสวมใส่ยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ unbox กล่องรองเท้า Nike Zoomx Vaporply Next Percent สอง นะครับ ที่เป็น รองเท้า High End นะครับ ก็เดี๋ยวมาบอกก่อนนะครับว่ารองเท้า High End คืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะพอรู้จัก หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ คำว่า High End ก็คือรองเท้าก๊อปเกรด A นะครับ <laughs> ก็รองเท้าที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็คือรองเท้า ก๊อปนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าผมอยากลองนะครับว่าไอ้รองเท้าที่เป็นรองเท้า High End นะครับ feeling ความรู้สึกและก็การสวมใส่มันจะคล้ายๆของแท้หรือเปล่านะครับ ก็เลย ซื้อมาลองดูนะครับ ก็ราคาไม่แพงมากก็เลย พอที่จะทำใจในการซื้อมาลองดูได้นะครับ ก็ คู่นี้ก็อยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็พอดีเห็นสีมันสวยด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะซื้อมาใส่เอาแบบใส่เอาเท่เนาะไม่ต้องคิดอะไรมากก็ เลยตัดสินใจซื้อมาดูนะครับว่า มันจะ น่าใช้ขนาดไหนนะครับ ก็พอดีได้ลองไปสวมใส่ดูแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ feeling แรกเลยนะครับ ในการลอง Next High End นะครับ ก็คือ รู้สึกได้ถึงความหนักนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ <laughs> รองเท้า Hiend นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ เท่าที่จับดูนะครับ ส่วนวัสดุนะครับเขาถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ เก็บงานดีมากนะครับ ดีกว่าของแท้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมเคยมีเน็กอยู่สามคู่นะครับ อืม ก็ถือว่าน่าซื้อมาลองใส่นะครับ แต่คนที่มองหารองเท้าแบบราคาถูกๆ ยังเป็นนักวิ่งมือใหม่แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจซื้อของแท้ที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็ซื้อมาใส่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่วิ่งมานานแล้ว อยากได้รองเท้าไว้ซ้อมแบบวิ่งแล้วใช้แรงนิดนึงอะไรเงี้ยก็น่าซื้อมาใช้ดูนะครับ ผมก็กะว่าจะเอารองเท้ารุ่นนี้ไปจ็อกวิ่งเพื่อที่จะได้กำลังของขานะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ เป็น Next Percent สอง Hiend นะครับ อ่า หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันมีแผ่นคาร์บอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหักให้ดูเลยนะครับ นี่ หักได้นะครับ ก็คือข้างในนี้ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ในใจผมก็คิดว่าทำมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่ใส่อะไรแข็งๆไว้ในนี้นะครับ มันน่าจะช่วยได้นิดนึงนะครับ ก็อันนั้นก็เรื่องของเขานะครับ แต่สิ่งที่ผมประหลาดใจมากสำหรับรองเท้า Hiend นะครับ ก็คือในเรื่องของฟองน้ำที่เขาบุมาบริเวณส้นนะครับ เขาบุมาค่อนข้างที่จะหนานะครับ อืม เหมือนของจริงเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Hiend ยุคแรกๆมันจะบุไม่หนาขนาดนี้นะครับ โอ้ ก็ถือว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ ด้วยวัสดุตัวโฟมนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ มัน มันทำลายแบบหลอกเฉยๆนะครับ มันไม่ได้แบบมีโฟมสองแผ่นประกบกันจริงๆนะครับ เขาก็พยายามที่จะลอกเลียนแบบเนาะ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ซื้อมาใส่เท่ๆใส่เที่ยวนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นรองเท้า Next Percent สองที่เป็นรองเท้า Hiend นะครับ ก็คือรองเท้าก๊อปนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นรองเท้าที่ผมอยากซื้อมาลองใส่ดูนะครับ feeling ก็พอได้นะครับ คล้ายๆ Next เหมือนกันนะครับ คล้ายๆ Next แท้เหมือนกันนะครับ อืม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ใครอยากจะติดตามช่องของผมนะครับ ก็เข้าไปดูได้ทางช่อง YouTube นะครับ คอกวัว Running นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ